การพัฒนาทักษะการจำแนกประเภทของกลุ่มสิ่งมีชีวิต โดยใช้วัฏจักรสืบเสาะตามแนวทางบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ประเทศไทย สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 โรงเรียนวัดจันทบุรี พิมพ์ประชานุเคราะห์ ผู้เสนอผลงาน นางศิรินณา ตันติจารุกร โรงเรียนวัดจันทบุรี พิมพ์ประชานุเคราะห์ สังกัด สพป.สระบุรี เขต 1ความสำคัญของผลงานหรือนวัตกรรมที่นำเสนอความเป็นมาและสภาพของปัญหา การจัดการเรียนรู้โดยใช้วัฏจักรสืบเสาะตามแนวทางบ้านนักวิทยาศาสตร์ ประเทศไทยเนื่องจากเป็นรูปแบบการเรียนรู้ที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนได้ลงมือทำ มีโอกาสได้สร้างคำอธิบายของตนเอง จากข้อค้นพบของพวกเขาเป็นการสร้างองค์ความรู้ใหม่อย่างเป็นระบบ ส่งผลให้ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีที่สูงขึ้น จากประสบการณ์ในการจัดการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ในชั้นเรียนพบว่า ผู้เรียนไม่กล้าแสดงออกขาดความมั่นใจในการนำเสนอชิ้นงานในชั้นเรียนส่งผลให้ขาดทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ขั้นพื้นฐาน คือทักษะการจำแนกประเภทผู้นำเสนอจึงออกแบบกระบวนการจัดการเรียนรู้โดยใช้วัฏจักรสืบเสาะตามแนวทางบ้านนักวิทยาศาสตร์ ประเทศไทยที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนได้ลงมือ ส่งผลให้ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีที่สูงขึ้น จุดประสงค์และเป้าหมายของการดำเนินงาน 1 เพื่อพัฒนาทักษะการจำแนกประเภท เรื่องกลุ่มสิ่งมีชีวิตของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 2 เพื่อพัฒนาผลสัมฤทธิ์รายวิชาวิทยาศาสตร์ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 เป้าหมายเชิงปริมาณ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 จำนวน 19 คน เชิงคุณภาพนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 มีทักษะการจำแนกประเภทและผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรายวิชาวิทยาศาสตร์เพิ่มขึ้น กระบวนการผลิตผลงานหรือขั้นตอนการดำเนินงานการออกแบบผลงาน นวัตกรรม 1 ศึกษาและวิเคราะห์ข้อมูล 2 ออกแบบแผนการจัดการเรียนรู้และเครื่องมือที่ใช้ประเมิน 3 ตรวจสอบปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ 4 จัดกิจกรรมการเรียนการสอนตามแผนการจัดการเรียนรู้ 5 ประเมินหลังการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามแผนการจัดการเรียนรู้ 6 สรุปผลพัฒนาทักษะการจำแนกประเภท 7 เผยแพร่ผลงานรูปแบบต่างๆจากกระบวนการพัฒนาวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice โดยใช้วัฏจักรสืบเสาะตามแนวทางบ้านนักวิทยาศาสตร์ ประเทศไทยจะเริ่มต้นจากการสังเกตและการค้นพบเรื่องราวต่างๆในชีวิตประจำวันที่กระตุ้นความอยากรู้อยากเห็นของนักเรียน ซึ่งนักเรียนต้องมีประสบการณ์พื้นฐานกับสิ่งนั้นๆและเหตุการณ์นั้นๆ มีขั้นตอนดังนี้ 1. ขั้นวางแผน Plan ขั้นดำเนินการ ดู จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning โดยใช้วัฏจักรสืบเสาะตามแนวทางบ้านนักวิทยาศาสตร์ ประเทศไทย 6 ขั้นตอนดังนี้ 1. ตั้งคำถามเกี่ยวกับปรากฏการณ์ธรรมชาติ 2. รวบรวมความคิดและข้อสันนิษฐาน 3. ทดลองและปฏิบัติการสืบเสาะ 4. สังเกตและบรรยาย 5. บันทึกข้อมูล 6. อภิปรายผล ขั้นการตรวจสอบและประเมินผลการพัฒนางาน เช็ค ผู้เรียนมีความตื่นตัวในการทำกิจกรรมผู้สอนทำหน้าที่ตรวจสอบและเสนอแนะแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกับผู้เรียน ขั้นสรุปและรายงาน แอคถอดบทเรียนเป็นขั้นตอน การนำเสนอผลงานของผู้เรียนในแต่ละกลุ่มผู้สอนนำเสนอกิจกรรมที่ผู้เรียนร่วมกันสร้างองค์ความรู้ ประสิทธิภาพของการดำเนินงาน 1 มีการประชุมวางแผนร่วมกับครู 2 มีการทบทวนตรวจสอบหลักสูตรสถานศึกษาและพัฒนาหลักสูตรกลุ่มสาระการเรียนรู้ เป็นปัจจุบัน 3 มีการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ 4 มีการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ครอบคลุมมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัด ได้แสดงผลงานและเผยแพร่ผลงานที่ได้จากการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบนิทรรศการให้หน่วยงานทั้งภายในและภายนอกรับทราบ ประสิทธิภาพของผลงานวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice เรื่องการพัฒนาทักษะการจำแนกของกลุ่มสิ่งมีชีวิต โดยใช้วัฏจักรสืบเสาะตามแนวทางบ้านนักวิทยาศาสตร์ ประเทศไทยสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 โรงเรียนวัดจันทบุรี พิมพ์ประชานุเคราะห์ มีกระบวนการหาประสิทธิภาพของผลงานถูกต้องตาม หลักวิชาได้ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญเพื่อตรวจสอบคุณภาพเครื่องมือดำเนินการเก็บและวิเคราะห์ข้อมูล ตรวจสอบประเมินผลและดำเนินการเผยแพร่ต่อไป การใช้ทรัพยากรโรงเรียนวัดจันทบุรี พิมพ์ประชานุเคราะห์ ได้ประยุกต์ใช้ทรัพยากรที่มีอยู่อย่างเหมาะสมคุ้มค่า สอดคล้องกับบริบทของโรงเรียนสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระบุรี เขต 1 โดยยึดหลัก 4 เมกะวินาทีได้แก่นักเรียนครูสถานศึกษา ผู้ปกครองและชุมชนผลการดำเนินการ ผลสัมฤทธิ์ ประโยชน์ที่ได้รับผลที่เกิดตามจุดประสงค์ 1 ผู้เรียนมีทักษะการจำแนกประเภท เรื่องกลุ่มสิ่งมีชีวิตหลังเรียนสูงกว่าก่อนเรียน 2 ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์รายวิชาวิทยาศาสตร์ เรื่องกลุ่มสิ่งมีชีวิตหลังเรียนสูงกว่าก่อนเรียน ผลสัมฤทธิ์ของงานผลการพัฒนาทักษะการจำแนกประเภทของกลุ่มสิ่งมีชีวิต โดยใช้วัฏจักรสืบเสาะตามแนวทางบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ประเทศไทยสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 โรงเรียนวัดจันทบุรี พิมพ์ประชานุเคราะห์ ส่งผลให้ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ปีการศึกษา 2567 สูงขึ้น ประโยชน์ที่จะได้รับด้านผู้เรียน 1 ผู้เรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 โรงเรียนวัดจันทบุรี พิมพ์ประชานุเคราะห์ ได้รับการพัฒนาทักษะการจำแนกประเภท ของกลุ่มสิ่งมีชีวิตส่งผลให้เกิดการพัฒนาทักษะในด้านอื่นๆต่อไป 2 ผู้เรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 โรงเรียนวัดจันทบุรี พิมพ์ประชานุเคราะห์ ได้รับการพัฒนาความรู้เรื่องกลุ่มสิ่งมีชีวิตส่งให้มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีสูงขึ้น ด้านครูผู้สอนเกิดการพัฒนารูปแบบการจัดการเรียนการสอน เปลี่ยนการสอนเป็นบทบาทเป็นผู้อำนวยความสะดวกที่ทำให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ ใช้คำถามกระตุ้นคิดเกิดการเรียนรู้จากตนเอง ซึ่งการเปลี่ยนรูปแบบการสอนลงมือปฏิบัติเมื่อเกิดผลที่ดีตามวัตถุประสงค์ และนำไปเผยแพร่ต่อเพื่อนครูทำให้เกิดผลในการช่วยผลักดันทำให้คุณครูท่านอื่น เกิดแรงบันดาลใจใน การเปลี่ยนแปลงตนเองในการสอนเพื่อให้เกิดผลต่อผู้เรียน ด้านสถานศึกษา สถานศึกษาได้รูปแบบการจัดเรียนการสอน ส่งผลต่อพัฒนาการที่ดีของผู้เรียนในโรงเรียน และสามารถบรรลุผลเป้าหมายของการจัดการศึกษาของโรงเรียน มีปฏิสัมพันธ์ที่ดีต่อผู้ปกครอง ต่อชุมชนส่งผลให้ได้รับการยอมรับจากชุมชน และได้รับการสนับสนุนในกิจกรรมต่างๆของโรงเรียนเป็นอย่างดี ส่งผลให้เกิดการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนตามหน่วยงานต้นสังกัด ด้านผู้ปกครองผู้ปกครองมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการจัดการเรียนการสอนในห้องเรียน เกิดความภาคภูมิใจพึงพอใจที่ผู้เรียนมีพัฒนาการที่ดีขึ้น ชุมชนได้ผู้เรียนที่มีการเตรียมความพร้อมในการเรียนระดับต่อไปที่ดี ปัจจัยความสำเร็จสิ่งที่ช่วยให้งานประสบความสำเร็จ 1. ผู้เรียนให้ความร่วมมือในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในห้องเรียน 2. ผู้บริหารสถานศึกษาให้คำแนะนำติดตามสนับสนุนการจัดการเรียนการสอน 3. ครูศึกษาและพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง 4. ศึกษานิเทศสพป.สระบุรีเขต 1 ดูแลนิเทศติดตามให้คำปรึกษาแนะนำข้อมูลที่ถูกต้อง 5. ผู้ปกครองและชุมชนให้ความร่วมมือในการสนับสนุน บทเรียนที่ได้รับบทสรุป 1 วิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice เรื่องการพัฒนาทักษะการจำแนกประเภทของกลุ่มสิ่งมีชีวิต โดยใช้วัฏจักรสืบเสาะตามแนวทางบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ประเทศไทยสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 โรงเรียนวัดจันทบุรี พิมพ์ประชานุเคราะห์ นี้มีความเหมาะสมที่จะนำไปใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในห้องเรียน เนื่องจากเป็นรูปแบบการจัดกิจกรรมแบบ Active Learning รูปแบบหนึ่ง 2. การพัฒนาทักษะการจำแนกประเภทของกลุ่มสิ่งมีชีวิต โดยใช้วัฏจักรสืบเสาะตามแนวทางบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ประเทศไทยสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 โรงเรียนวัดจันทบุรี พิมพ์ประชานุเคราะห์ ได้รับคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญ 3 ท่านจึงได้ปรับปรุงกระบวนการพัฒนาและแนวทางปฏิบัติให้มีความถูกต้องและเหมาะสมมากยิ่งขึ้น ข้อสังเกตและข้อควรระวังในการนำผลงานไปประยุกต์ใช้ 1 ในการประเมินผลการพัฒนาทักษะการจำแนกประเภท ผู้เรียนครูผู้สอนอาศัยการสังเกตพฤติกรรมอย่างต่อเนื่อง และบันทึกพฤติกรรมตามที่สังเกตเห็นชัดเจน เพื่อให้ได้ผลการประเมินพัฒนาทักษะที่แม่นยำ 2 ควรมีการติดตามผลการพัฒนาทักษะการจำแนกประเภทอย่างต่อเนื่องร่วมกับผู้ปกครอง เพื่อประเมินความคงทนของทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ และเพื่อการส่งเสริมการพัฒนาทักษะอย่างต่อเนื่อง แนวทางการพัฒนาเพิ่มเติม 1. การจัดการเรียนการสอนโดยใช้วัฏจักรสืบเสาะตามแนวทางบ้านนักวิทยาศาสตร์ ประเทศไทยสามารถนำไปพัฒนาร่วมกับนวัตกรรมการสอนอื่นๆ เช่น STEM GPAS 5 STEPS 2 การศึกษาดูงานอบรมสืบค้นและการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้เกิดรูปแบบการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่มีคุณภาพ และพัฒนาผู้เรียนได้ การเผยแพร่ การได้รับการยอมรับ รางวัลที่ได้รับการเผยแพร่ รูปแบบออนไลน์ 1 เผยแพร่ประชาสัมพันธ์ผ่าน Facebook เช่น เพจโรงเรียนวัดจันทบุรี พิมพ์ประชานุเคราะห์ 2 เผยแพร่ประชาสัมพันธ์ผ่านโปรแกรม LINE เช่น LINE กลุ่มโรงเรียนวัดจันทบุรี พิมพ์ประชานุเคราะห์ LINE กลุ่มผู้ปกครองโรงเรียนวัดจันทบุรี พิมพ์ประชานุเคราะห์ 3 เผยแพร่ผลงานผ่านหนังสือราชการ ด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ รูปแบบออนไซต์ 1 เผยแพร่ผลงานผ่านการประชุมครูโรงเรียนวัดจันทบุรี พิมพ์ประชานุเคราะห์ 2 เผยแพร่ผลงานผ่านการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน 3 เผยแพร่ผลงานผ่านการประชุมผู้ปกครองนักเรียนโรงเรียนวัดจันทบุรี พิมพ์ประชานุเคราะห์ 4 เผยแพร่ผลงานผ่านการจัดนิทรรศการ งานเปิดบ้านนวัตกรรมนำสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืน 5 เผยแพร่ผ่านนิทรรศการงานเปิดบ้านวิชาการ กลุ่มอำเภอเสาให้ 6 เผยแพร่ผ่านนิทรรศการที่เรียนดีมีความสุข สู่สาธารณชนในงานมหกรรมวิชาการสานพลัง จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน 7 เผยแพร่ผ่านการนำเสนอรับการนิเทศ ตรวจเยี่ยมจากสพป.สระบุรีเขต 18 เผยแพร่ผ่านกิจกรรมเส้นทางนวัตกรรมสู่ความสำเร็จ นวัตกรรมด้านการศึกษา IFTE และการจัดการศึกษาเด็กปฐมวัยที่เป็นเลิศ การได้รับการยอมรับ รางวัลที่ได้รับ 1 โรงเรียนได้รับตราพระราชทาน โครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ประเทศไทย ระดับประถมศึกษาประจำปีการศึกษา 2567 2 ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง ครูผู้สอนยอดเยี่ยมระดับประถมศึกษา กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ด้านบริหารจัดการรางวัลทรงคุณค่าสพฐ โอเบกอวอร์ด ครั้งที่ 12 ระดับเขตพื้นที่การศึกษา 3 ได้รับรางวัลครูผู้ฝึกสอนนักเรียน รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 เหรียญทอง การแข่งขันโครงงานวิทยาศาสตร์ประเภททดลองชั้นป. 0.4 ถึง 6 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 71 ปีการศึกษา 2566 ระดับกลุ่มโรงเรียนเสาให้ 4 ได้รับรางวัลชนะเลิศการคัดเลือกผลงานวิธีปฏิบัติที่เป็นเลประจำปี 2568 ผลงานกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ระดับกลุ่มโรงเรียนเสาให้